หมอเงินหมอความ ร่วมสนับสนุนรายการทีวีทั้งดีทั้งสนุกโดย ดาวคอฟฟี่ กาแฟดีจากที่ราบสูงโบลเว่น Star Infinity Cosme Drink ครบ สาม คุณค่าผิวสวย คุณภาพเต็มเต็มขวด สินเชื่อออมสินบ้านแลกเงิน วงเงินกู้สูง ผ่อนสบาย โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า มหกรรมมีใช้ตอนแก่ด้วย แอล ที เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้
อ่า
อ่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องราวที่มันยากๆนะซึ่งตอนนี้ข้าราชการหลายคนก็เอออยากจะรู้ตอนนี้ต่างต่างคนตั้งตารอมอไม่สนละตั้งตาดูเรื่องราวเหล่านี้เต็มที่เลย
อ๋อแล้วมันมันมันมีห่วงเวลาให้ตัดสินใจเนี่ยเออคิดจริงๆก็ประมาณสักเจ็ดเดือน
เออ ครับ
เพราะว่าสามสิบมิถุนาห้าแปดเนี่ยต้องยืนยันแล้วจะเอาไงจะอันดูหรือดู
เออ
แล้วก็หลังจากนั้นปั๊บมันจะไปเริ่มมีผลบังคับใช้เรื่องว่าสมมติต้องคืนเงินเนี่ยต้องคืนเงินภายในกี่วันเขาก็จะมีกำหนดต่อ
ครับ เออ
เอากลับมาให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวหลังจากโยนคีซีนเอามาให้ชัดๆอีกทีหนึ่งอันดูกับดูมันแตกต่างกันยังไง
เออว่า ออกไม่ออกแตกต่างกันยังไงตอนนี้อ่ะในช่วงตรวจไข้ครับผม
อ่า
ตรวจไข้ สนับสนุนการตรวจไข้โดย Star Infinity Cosme Drink
มาสรุปกันนิดนึง
ตรวจให้มา
เออ
อ่ะกลับมาดูอีกสักครั้งหนึ่งแบบช้าๆนะฮะ
ครับ
เงินส่วนที่สมาชิกจะได้รับถ้าเราเลือกอันดู
อืม
คำว่าอันดูคือออกอะไม่เอาแล้วกบขงบขเลิกนะ
ครับ
ฝั่งซ้ายที่ผมให้เห็นก็คือว่าเงินที่คุณจะได้ก็คือเงินที่คุณสะสมมาตั้งแต่คุณรับราชการแล้วเขาหัก
อืม
คุณ สามเปอร์เซ็นต์ เข้ากองทุนไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
แล้วก็ติ้งต่างเกิดคุณสะสมเพิ่มตามความสมัครใจซึ่งคุณแสบบอกแล้วหลายคนไม่เคยจ่ายเพิ่มเลย
ไม่มี
สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็แทบตายแล้ว
เออ
แล้วก็ผลประโยชน์ตอบแทนจากการลงทุนที่เกิดขึ้นเนี่ยอันเนี้ยคุณจะได้ของคุณไป
อืม
นะฮะแล้วคุณก็กลับไปใช้สูตรเงินบำนาญสมัยโบราณโบราณก็คือเงินเดือนเดือนสุดท้ายคูณอายุราชการแล้วหารห้าสิบแทนที่จะเป็นเงินเดือนเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายคูณอายุราชการหารห้าสิบ
ครับ ใช่ ครับผม อืม
แล้วเขาวงเล็บไว้ด้วยว่าเฮ้ยต้องไม่เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเดือนสุดท้ายนะ
จ้ะไม่มีไม่มีที่ไหนเกินอยู่แล้วจ้ะ <laughs> ครับผมอ่ะ
อ่านะ ก็อันนั้นคือสิ่งที่คุณจะได้รับถ้าคุณอันดูแต่อะไรที่คุณต้องคืน
เออ ครับผม
อ่ะไปดู อะไรที่จะต้องคืนเงินที่ต้องคืนให้กับกบข
เออ ครับ
ไปดูเพจต่อไปฮะเงินที่จะได้คืนจากกบข
ครับผมแล้วไง มีอะไรนะ เงินประเดิม
อ่า
นะฮะ เงินสมทบแล้วก็เงินชดเชยอ่ะลองดู
อย่างที่ว่าตอนผิดฮะเพจผิดฮะเงินที่ต้องคืนกบขศูนย์ศูนย์สี่ฮะอ่าฮะ
ครับผมอ่ะฮะ ก็จะเป็นมีอะไรบ้างนะ
เงินที่ต้องคืนกบขนี่ก็คือเงินที่เดิมหลวงเขาจ่ายให้คุณน่ะ
เงิน ซึ่งไม่เกี่ยว ซึ่งเราไม่ได้จ่ายเองเราไม่ได้ควักตังเองเออ
ไม่ใช่เงินเราอะเงินหลวง
เงินหลวง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคืนเขาเนี่ยไงฮะ
อ่า
เออ
อย่างที่ว่าว่าตอนที่เขาพยายามจะให้เราเข้าสู่กบขในตอนนั้นเนี่ยเขามีเงินประเดิมให้
ครับ
สำหรับคนที่ข้าราชการที่สมัครใจเข้าสู่กบข
อืม
แล้วก็มีเงินสมทบที่เขาให้เรา สามเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือน สามเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือนสมทบเข้ามาแล้วก็มีเงินชดเชยอีกราวๆ
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์
อืม
ของเงินเดือนเรา
จ้ะ
ไอ้พวกนี้บวกกับผลตอบแทนในฝั่งภาครัฐที่เขาไปทำดอกออกผลมาเนี่ย
เออ เราไม่ได้นะเราต้องคืนเข้าไป
เราต้อง ถวายคืนวัด
ครับผมคืนไปนะฮะ
นะฮะก็คือคืนไป
ครับผม
ทีนี้ปัญหาคือต้องตัดสินใจแหละว่าเฮ้ยจะเอายังไงนะฮะผมแยกเป็นสองส่วนอย่างนี้
เออ ครับ
เอ้ยไม่ใช่สองสาม
ยังไงบ้าง
พวกที่เป็นข้าราชการบำนาญสองแสนกว่าคนแล้วก็เป็นข้าราชการบำนาญมานานพอสมควรแล้วรับทรัพย์เข้ามาหมดแล้ว
อ่า ครับ
แล้วอยู่ๆคุณจะบอกว่าคุณจะกลับไปรับบำนาญสูตรเดิมเนี่ย
เออ
คุณก็ต้องไปหาเงินมาคืนกบขเขาอะ
ถูกต้องก็อย่างคำถามที่เขาบอกเนี่ยแหละ เขาก็ต้องเอาเงินมาคืน
ไอ้ไอ้นี่กรณีนี้คืออาจจะเพิ่งเกษียณไงแต่ผมกำลังพูดถึงเคสที่หนึ่ง
ครับผม เออ
เกษียณนานแล้วรับทรัพย์มาเรียบร้อยแล้วกบขแล้วก็กินบำนาญสูตรใหม่ไปแล้วหกสิบเดือนสุดท้ายพอเขาบอกให้อันดูได้
เออ ครับ อืม อืม
พอเจ้าพระคุณก็นึกว่าเฮ้ยเฮ้ยอันดูก็กลับมาได้เงินบำนาญเยอะสิเพราะฉะนั้นอันดูดีกว่า
เออ ครับ
ได้ครับ
เออ
แต่ต้องเอาเงินไปคืนเขานะครับ
เออ เอาแล้วจะหาเงินจากไหน
ปัญหาใหญ่คือใช้หมดเกลี้ยงไปแล้ว
ครับผม เออ
ก็จะเอาปัญญาที่ไหนไปคืนเขา
กู้มาคืนได้ไหม
ก็เสียดอกบานทะโลอีกแล้วกลับไปรับบำนาญสี่หมื่นสมมติอย่างกรณีเนี้ยสี่หมื่นสามทุกเดือนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยคิดถึงเงินเฟ้อบ้างไหม
กู้มาคืนคุ้มไหม เออ
ค่าเงินมันก็ลดลงไปเรื่อยๆนะ
ครับผม เออ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดได้ไปแล้วไม่คุ้ม
นะเพราะฉะนั้น
ได้ไปแล้วแบบยาวนานเนี่ยไม่คุ้ม
คือมัน คือถ้าเออถ้าเกษียณมานานพอสมควรเอาเงินเขามาใช้หมดเกลี้ยงไปแล้วแจกคุณลูกคุณหลานเอาไปเที่ยวรอบโลกเอาไปซื้ออะไรต่ออะไรแล้วเนี่ยไม่ไม่ต้องอันดู
อืม อืม แต่ถ้าเกิดว่ายังมีเงินอยู่เงี้ย อย่างเช่นไปฝากนู่นฝากนี่ฝากนั่น
นี่ไงเนี่ยอย่างกรณีคำถามเนี้ยเขาบอกว่าเขาคำนวณดูแล้วเนี่ยเพิ่งเกษียณกันยาได้เงินจากกบขเนี่ยหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะช้าๆนะหนึ่งล้านหนึ่งแสน
ครับ เออ ครับ
แล้วเขาได้ฝั่งบำนาญสูตรใหม่เนี่ยสามหมื่นสี่
ครับ
ทีนี้พอมีอันดูเนี่ยเขาบอกว่าคำนวณดูแล้วเนี่ยจะต้องไปคืนเงินให้หลวงเนี่ยแปดแสน
อืม เออ
นะฮะ
เพื่อที่จะมาได้รับ
สรุปแล้วสรุปแล้วจริงๆก็คือว่าเขานี่มีเงินในฝั่งเขาอยู่ประมาณสี่แสน
อ่า ครับ
ถูกไหมก็คือเขาได้มาล้านหนึ่งจากกบข
อืม
แล้วก็คำนวณว่าถ้าเขากลับไปอันดูเนี่ยเขาจะเอ่อต้องคืนเงินแปดแสนก็เอาหนึ่งแสนหนึ่งลบแปดแสนแสดงว่าเงินในส่วนเขาเองเนี่ยสี่แสน
อืม ก็จะเหลือ
ที่เขาจ่ายมาเนี่ยเออ
ก็จะเหลือสี่แสนครับ
ทีนี้ แม่เจ้าพระคุณเนี่ยเพราะว่าดิฉันเนี่ยนะแม่เจ้าพระคุณคนเนี้ย
เออ
ก็บอกว่าเอาเงินที่ได้มาล้านหนึ่งเนี่ยไปซื้อสลากออมสินไว้
ครับ
ซึ่งสลากออมสินเนี่ยมันมีระยะเวลานะเช่นจะหนึ่งปีสามปีอะไรผมไม่รู้อะ
อืม ครับ
สมมติไปซื้อมาหนึ่งล้านหนึ่งถืออยู่ตอนนี้แกบอกว่าแกอยากจะกลับไป คือ
ไปกู้ได้ไหม
กลับไปเนี่ยที่ประเด็นแกคือแกอยากกลับไปอันดูอ่ะก็คือไปรับสี่หมื่นสามดีกว่าแล้วก็คืนไอ้แปดแสนนี่ให้หลวงไปแต่วิธีการของแกแกบอกแกจะไปกู้ออมสิน
เออ อ่า ครับ เออเขาให้กู้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ของเงินสลากออมสินที่แกไปออมไว้
อ่าอ่าอ่า อ่า
ทำดีไหม
คืออย่าคิดให้ซับซ้อนขนาดนั้นคุณพี่
ครับ
คุณพี่คิดง่ายๆอย่างนี้ว่าถ้าคุณพี่บอกว่า สี่หมื่นสาม ถ้ากลับไปอันดูคุณพี่ได้สี่หมื่นสาม
อืม อืม
ถ้าคุณรับหนึ่งล้านหนึ่งมาแล้วแล้วได้สามหมื่นสี่ส่วนต่างต่อเดือนคือหกพันบาท
ครับ
หกพัน บาทสิบสองคูณหก เจ็ดสิบสอง
อืม
เจ็ดหมื่นสองพัน บาท
อืม
ส่วนต่างต่อปีที่คุณแตกต่างกันระหว่างอันดูกับดู
เออ
ถามว่าไอ้เงินหนึ่งล้านหนึ่งแสนของคุณเนี่ย ติ้งต่างว่า คุณบอกว่าคุณกลับมาอันดูคุณมารับสี่หมื่นสามคุณต้องไปคืนเขาแปดแสน
เออ
แล้วคุณจะต้องไปกู้ ออมสินมาทำไมไม่เข้าใจ
อ่ะ
คุณก็ไปเสียดอกออมสินอีก
เออแล้วทำไงดี
วิธีที่ดีที่สุดถ้าจะคุณจะเลือกวิธีนี้ผมแนะนำว่า
ครับ อืม
คุณก็คืนเข้าไปนั่นนะแปดแสนแล้วคุณก็เก็บสี่แสนไว้แล้วคุณก็ไปรับบำนาญสี่หมื่นสามไป
ก็คือถอนจากสลากออมสินมานั่นแหละแค่นั้นจะไปกู้ทำไม
เออ จะไปกู้ทำไม
สลากออมสินนี่เต็มที่นี่คือถ้าเกิดว่าไม่ถูกรางวัลนะก็จะได้ประมาณไม่กี่เปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์เอง
คือถ้าล้านหนึ่งอะยังไงก็ถูกแต่แต่
ครับผม เออ
คือเลขมันวิ่งนี่ใช่ไหมเพราะนั้นโอกาสถูกมันมีอยู่แล้วล่ะทุกงวดแต่ผลตอบแทนเต็มที่สามเปอร์เซ็นต์
อ่า ครับ อ๋อคือยังไงก็
ยกเว้นคุณแจ็คพอตโดนรางวัลที่หนึ่งขึ้นมาอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่เอาผลตอบแทนแบบปกติอะ
เออ ครับ อืม
ถูกรางวัลทุกงวดต่อให้บวกกันยังไงก็ราวๆสามเปอร์เซ็นต์หน่อยๆ
เออไม่สมควรที่จะกู้
ไอ้กู้เนี่ยผมว่าไม่คุ้มอ่ะ
เอาที่ เอาที่มีอยู่เนี่ยแหละคืนไปเลย
คือข้อเสนอผมนะสำหรับกรณีคือผมว่าการอันดูเนี่ยเหมาะกับคนที่เพิ่งเกษียณ
เออ เออ
เพิ่งเกษียณฟังฟังให้ชัดนะเพราะว่าพอสูตรใหม่บำนาญกลับไปใช้บำนาญสูตรเดิมปุ๊บเนี่ย
ครับ
ไอ้เงินบำนาญเนี่ยมันขยับขึ้นทันทีอย่างเงี้ยส่วนต่างห้าหกพันเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณดู
อืม
ต่อไปเนี่ย
อืม
ก็คืออยู่ในกบขต่อไปคุณก็รับอย่างคนนี้รับหนึ่งล้านหนึ่งมาแล้วก็รับบำนาญสามหมื่นสี่คำคำถามมัน
อืม
ที่ต้องตอบตัวเองก็คือว่าไอ้หนึ่งล้านหนึ่งเนี่ยฉันสามารถจะไปหาผลตอบแทนให้มันได้เจ็ดหมื่นสองต่อปีเปล่า
คือส่วนต่าง หกพัน
เพื่อเออไอ้หกพันน่ะ
ต่อเดือนคูณสิบสองก็จะเป็น เจ็ดหมื่นสอง
เออ
เพราะฉะนั้นหนึ่งล้านหนึ่งเนี่ยหาได้หรือเปล่า ดอกเบี้ยเอาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ง่ายๆ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์
เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์
ให้หาให้ได้
เออ
เอ้าก็วันนั้นเคยบอกไปแล้วไงที่
ทีนี้ คำเออก็กำลังจะอธิบายต่อ
ครับผม
มี เอ่อการลงทุนที่เป็นสินทรัพย์เสี่ยงที่
อืม
อย่างเรายกตัวอย่างเช่นกองทุนอสังหาริมทรัพย์หรือกองทุนหุ้นนะหรือซื้อหุ้นบางตัวเนี่ยโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนเกิน
ครับ เออ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมี
ครับ
แต่มันไม่ทุกปี
คือมันก็ต้องแบกรับความเสี่ยง เพราะว่าอย่างที่พี่โก้บอกเนี่ย
อ่า
ถ้าเกิดว่าหุ้นเนี่ยจะดีก็ต่อเมื่อถือไป
ยาวๆอ่า
สิบห้ายี่สิบปี แต่คุณเนี่ยเกษียณแล้วคุณต้องใช้ทุกเดือนทุกเดือน
อ่า
เพราะฉะนั้น
แต่นี้ถ้าถ้าบนโจทย์คุณคุณบอกว่าคุณอยากได้เอ่อสมมุติว่าเลือกเลือกกลับมาเอ่อเขาเรียกอะไรเลือกรับแบบเดิม
ตอบรับได้ไหม เออ ครับ
นะก็คือไม่ไม่อันดู
อืม
ก็คือได้ สามหมื่นสี่พัน เหมือนเดิมแล้วเอาไอ้หนึ่งล้านหนึ่งไปหาผลตอบแทนให้ได้เพิ่ม หกพัน
เออ
หกพัน ทุกเดือนเนี่ยไม่มีการันตีฮะ
อ๋อ
ไม่มีการลงทุนอะไรที่การันตีคุณว่าจะให้ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือนฮะ
เออ
มันอาจจะบางเดือนได้ได้บางเดือนไม่ได้
เออ ครับผม อืม
แล้วเกิดหุ้นมันตกขึ้นมาไอ้ล้านหนึ่งคุณมันวูบหายไปอีกนะ
อืม เออ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าออกให้ออกซะจากกบข
เออ ในในทัศนะผมสำหรับสำหรับคนที่เพิ่งเกษียณเนี่ย
เออ ครับ
กลับไปรับบำนาญสูตรเดิม
เออ
และเอาเงินสมทบที่ตัวเอง
อืม
สมทบเนี่ยเนี่ยอย่างกรณีนี้ก็คือมีสี่แสน
ครับผม
มีสี่แสนเป็นต่งไว้
เออ
แล้วจะเอาสี่แสนไปลงทุนยาวๆก็แล้วแต่
อ๋อ เพราะสี่แสนนี้
หรือจะเก็บไว้เป็นเงินสำรองฉุกเฉินก็แล้วแต่
อ๋อ เพราะสี่แสนนี้มันเป็นเงินส่วนเกินอยู่แล้ว
เงินเราอ่ะมันเงินเราอ่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเอาสี่แสนเพิ่มขึ้นไป หาเงินตอบแทนเท่าไหร่ก็ได้
อ่า
แล้วแต่ ห รือจะเก็บไว้สำรองก็ได้
แล้วคุณก็ได้ชัวร์สี่หมื่นสามอันนี้อันนี้กรณีอันดูนะเรื่องอันดูคุณก็ไปรับบำนาญสูตรเดิมคุณก็ได้สี่หมื่นสาม
เออ ครับครับครับ เออ เออ
คุณก็เอาแปดแสนคืนหลวงเข้าไปคุณเหลือสี่แสนไว้สี่แสนคุณจะเอาไว้ทำอะไรเรื่องคุณแล้ว
ครับ เออ
เออแต่คุณก็จากนี้ไปคุณรับสี่หมื่นสามไปจนตาย
ครับผม
นะไม่ต้องพูดถึงเรื่องเงินเฟ้อก็คือถ้าเกิดเงินเฟ้อขยับไปเรื่อยๆมูลค่าเงินสี่หมื่นสามลดลงก็จริง
อืม อืม
ก็ก็ต้องทำใจ
เออ
เพราะอย่างอย่างน้อยก็ดีกว่าได้สามหมื่นสี่
เออ เพราะ เพราะมันการันตีได้หกมากกว่าเดิมเนี่ยหกพันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็หาเงินไปคืนเขาซะ
หกพันบาทอ่า เพราะว่า โจทย์ผมคือเฮ้ยล้านหนึ่งของคุณเนี่ยถ้าเกิดคุณเลือกคุณเลือกที่จะ
อืม
ดูต่อไปเนี่ยนะก็คือเอาละอยู่ต่อแล้วก็ได้ได้สามหมื่นสี่แล้วได้มาหนึ่งล้านหนึ่งเนี่ย
อ่า อยู่ในกองทุนกบขต่อ อืม
ไอ้ล้านหนึ่งเนี่ยโดยธรรมชาติมนุษย์นะคุณแสบ
อืม
แป๊บเดียวก็หมด
เออ
เพราะว่ามันจะมีคนวิ่งเข้ามาหาคุณนะ <laughs> รู้ว่าคุณมีหนึ่งล้านอยู่เนี่ย นะแล้วถ้าเกิดคุณบริหารจัดการมันไม่ดีนะแป๊บเดียวมันก็หมด
เออ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย กอดเงินบำนาญดีกว่ากบขสำหรับเคสนี้
อ่าในในเคสในเคสที่เกษียณในปีนี้อ่ะบวกลบหนึ่งสองอ่ะหนึ่งหนึ่งถึงสองปี
เออ ครับผม ทีนี้เนี่ยอยาก
กำลังเกษียณมาแล้ว
อ่า
ใช้หมดไปยังถ้าใช้หมดไปแล้วช่วยอะไรไม่ได้แล้วยังไงก็ต้องดูต่อไป
ครับผมอ่า
แต่ถ้าเกษียณปีนี้หรือกำลังจะเกษียณในอีกปีสองปีข้างหน้า อันนี้ต้องคิดถ้าเอาเงินก้อนมาสมมติมีหนี้มีสินอ่ะสมมติ
ครับครับ
การเลือกเลือกที่จะอยู่กบขต่อไปก็ เป็นเหตุเป็นผล
อืม
เพราะว่าเราต้องการจะเอาเงินก้อนเพื่อไปใช้หนี้ซะ แล้วเราก็รับบำนาญน้อยลงไม่เป็นไรแต่เราจะได้ปลดหนี้เพราะหกสิบแล้วมีหนี้ก็มันก็ใช้ที่ถูกไหม
อ๋อ อืม ครับผมอืมอ่ะเดี๋ยวก็คนก็ออกจากกบขหมดละ
เออ เนี่ยกำลังจะบอกต่อกำลังจะบอกต่อก่อนจะพักเบรกนี้คือ
<laughs> เป็นยังไงต่อเนี่ยครับผม
แต่สำหรับคนที่ยังมีอายุราชการไปอีกระยะหนึ่ง
เออยังไงฮะ
คือมันตั้งเอ่อสองห้าสี่ศูนย์ใช่ไหมกบขจบจนวันนี้ก็คือสิบ
อืม
สิบเท่าไหร่ปีอะสิบเจ็ดปี
ประมาณสิบเจ็ดปีละครับ
สิบเจ็ดปีเนี่ยหลายหลายคนเนี่ยสมมติว่าเริ่มเข้าตั้งแต่สี่สิบมาแล้วเนี่ยก็ยังไม่เกษียณก็มีก็คือเข้ามาตั้งแต่วัยหนุ่มอ่ะใช่ไหมหรือวัยสาวๆเนี่ยก็ยังไม่เกษียณยังมีระยะวิ่งต่อไปอีกระยะหนึ่ง
อืม ครับ อืม
หรืออาจจะมาเข้าสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่อะไรพวกนี้หรือจนมาใกล้ๆแถวๆสี่สิบแล้วก็ตามเนี่ย
อืม ครับ
ผมว่าคนพวกเนี้ย เออเอ้ยพูดผิดสิคือเขาขีดเส้นยี่สิบเจ็ดมีนาสี่สิบเพราะฉะนั้นคนที่ถอยถอยกลับไปจากยี่สิบเจ็ดมีนาสี่สิบเนี่ย
อืม ครับ
แล้วยังมีอายุราชการไปอีกพอสมควรยังไม่เกษียณ
สักกี่ปีเอาสักกี่ปีสามปีห้าปี
มันจากนี้มาสิบเจ็ดปีใช่ไหม
ครับผม
คนที่รับราชการก่อนยี่สิบเจ็ดมีนาสี่สิบ
ครับผม ก็อายุราชการเต็มที่ก็ถ้าเกิดว่าเข้าประมาณสักยี่สิบสามสิบปีอ่ะ
ก็ สามสิบปีอ่ะ อ่าสามสิบปีก็เหลืออีกราวๆสิบสามปี
ครับผม
ผมแนะนำว่าให้อยู่ต่อ
สมมติสิบสามปีนี้ควรอยู่ต่อเหรอ
อ่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาเฉลย
ครับผมอ่ะเดี๋ยวมาเฉลยช่วงหน้านะ
ฮะ
ครับผมอ่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
หมอเงินหมอความ